แนะนำโรงงานนะ ไอ เอช ไอ ใครที่จะมาสมัครงานในนิคมอมตะ โรงงานนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ผมแนะนำนะ
Okay.
โบนัสจุกๆอะรับเป็นแสนแน่นอน โบนัสน่าจะออกสองรอบเหมือนผมแล้ว เด็กเด็กเข้าใหม่เดี๋ยวนี้ก็ เงินเดือนสตาร์ทสูงอะไม่เหมือนรุ่นผมนะรุ่นผมก็ สตาร์ทที่ เท่าไหร่เองตอนนั้นแปดเก้าพันนะแต่ว่าค่าครองชีพตอนนั้นมันไม่ได้แพงเหมือนเท่านี้เหมือนตอนนี้ ตอนนี้นี่โอ้โห กับข้าวใส่ถุงนะสี่สิบบาทแต่ก่อนยี่สิบบาทเองฮะสิบบาทเองดีกว่านะโอ้ถูกมาก โอ้เดี๋ยวนี้นี่อะไรก็แพงอะ โรงงานเขาก็ช่วยอยู่นะเขาก็ ขึ้นค่าแรงให้ฮะ เขาก็พยายามอยู่นะ ถ้าขึ้นเยอะอย่างนี้เดี๋ยวก็ย้ายไปหมดนะ แต่เขาคงไม่ย้ายง่ายๆเลยทุกคนเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีศักยภาพที่พร้อมอะ ไฟฟ้าพร้อมการขนส่งพร้อม ประเทศข้างๆเรานี่ยังรบกันอยู่เลยฮะ <laughs> โอ้ เขาเรื่องการเมืองอีกเราไม่ไปวุ่นวายกับเขาดีกว่านะ
Okay.
เราก็ ประเทศเราดีแล้วฮะ มีเงินใช้มีงานใช้เอ้ยมีงานใช้มีงานทำนะ มีบ้านอยู่ แค่นี้ก็โอเคแล้วไม่ต้องอะไรมากมายหรอกไม่ต้องรวยหรอก ขอแค่อยู่ได้ฮะแค่นี้ก็สบายๆ อ่ะบรรยากาศการเดินทาง กลับบ้านของเราอะ ภารกิจได้เริ่มขึ้นอีกแล้วโอ้ถ่ายยาวๆเลยนะทุกคนกล้องสามร้อยหกสิบเนี่ยผมยังไม่ได้ตัดนะ โอ้รถกำลังมาเยอะเลยฮะนั่นแหละ คันนี้มาแล้ว โอเค ไปได้ ข้างหน้าเขาเขียวทุกคนมืดตึบเลย มืดไหมมืดไหม เดี๋ยวทดลองเลนการ์ดก่อนนะทุกคนถ้าภาพมัน ไม่ชัดเท่าไหร่ผมจะถอดออกอะ เอาเลนเพียวๆเลยนะเอาเลนกล้องเลย วันนี้ก็น่าจะทั้งวันให้ถ้าอย่างนี้บรรยากาศครึ้มๆเนี่ย ตรงนี้เป็นเนินนะทุกคนเนี่ย ผมจำได้ ถ้าขึ้นเนี่ยโอ้ล้อล้อหน้าลอยเลยนะ ถ้าพวกรถล้อเล็กอย่าง Pcx อย่างเงี้ยหมายถึงใส่พวกล้อขอบสิบเจ็ดเนี่ยรับรองดุ้งแน่นอนนะเนินเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหปะปะถนนนี่เหมือนปะเผื่อไว้อนาคตอะ <laughs> จริงๆเสียงลมมันแรงมากเลยนะทุกคนในกล้องผมเนี่ย อนาคตผมก็อยากได้ไมค์บลูทูธนะ เพราะว่ารุ่นนี้มันต่อกับไมค์ได้ทุกคน ไม่ต้องเสียบสายอะเชื่อมต่อผ่านบลูทูธเลย ก็เวลาเราขี่อย่างนี้เราก็เปิดบลูทูธมันก็เชื่อมต่อให้เลยฮะครั้งแรกมันจะให้เราหาคู่ก่อน พอเราจับสัญญาณหาคู่ได้แล้วแต่ครั้งที่สองเราแค่เปิดเครื่องฮะมันก็ จับคู่กันเลย เออมันก็ดีอ่ะผมว่านะ ไม่ต้องเสียบสายอ่ะไม่ต้องกลัว สายหลวมสายอะไร ผมว่ามันดีอ่ะ ตรงนี้ก็น่าจะมีโครงการลงอีกแล้วเนี่ย แต่ดูกำแพงแล้วน่าจะเป็นวัดทุกคน โอ้โหวัด วัดในตัวนิคมนี่นะโอ้นี่บ้านลูกพี่อะ <laughs> ผมก็ไม่ได้มานานแล้วนะ ถ่ายยาวๆถ่ายยาวๆ แปดโมงสี่สิบสามนาที อืมรำคาญไอ้ขยับหมวกกันน็อกนี่แหละ เวลาขึ้นเนินอย่างเงี้ย หมวกกันน็อกมันก็จะชอบ เลื่อนลงล่างแล้ว อ๋อ อ่ะกดถ่ายต่อ แบตยังเหลืออีกเยอะ นี่คือมุมมองของหน้าของผมนะเห็นในตัวกล้องไหม ตัวนี้ผมเปิดให้มันโชว์กล้องข้างหน้าเนี่ย ที่จริงมันก็สลับได้นะทุกคนเนี่ยมันจะมีโหมดสลับหน้าสลับหลัง แต่ภาพชัดอยู่นะในกล้องเนี่ย อ่าผมเลือกให้เห็นหน้าปัดรถแล้วจะได้เท่ๆนะ ทุกอย่างต้องเท่ฮะในรถผม <laughs> ขี้โม้เยอะ ชุดก็ต้องเท่ฮะเนี่ยชุดนี่ก็ต้องเท่ รถผมก็ต้องเท่ฮะ อย่างว่าผู้ชายก็แบบนี้แหละ ถ้ารถเราหล่อรถเราเท่เราก็อยากจะขี่มันตลอดอะ ถ้ารถเดิมๆรถขี้เหร่ไม่อยากขี่อะ <laughs> Pcx ผมก็ทำเดิมหมดอะเวลา ขี่รถไปบ้านเนี่ยผมไม่อยากขี่อะรถมันไม่หล่ออะ รถมันไม่เท่ไม่อยากจะขี่ อ่ามันดับไปแล้วจอดับไปแล้วผมตั้งไว้หนึ่งนาทีนะ ให้มันพักหน้าจอแต่ว่าไฟสีแดงยังทำงานอยู่ ก็ถ้าไฟสีแดงขึ้นอย่างนี้แปลว่ากล้องทำงานอยู่ฮะ กล้อง action cam ทุกรุ่นแหละ มันจะมีไฟสีแดงกระพริบอะปิ๊บปิ๊บแปลว่าทำงานอยู่ฮะแต่ถ้าไม่มีไฟเนี่ยแปลว่ามีปัญหาแล้ว อาจจะแบตหมดหรือไม่ก็ อะไรสักอย่างเนี่ยต้องมีปัญหาแล้วล่ะ โอ้เมื่อกี้การจราจรเนี่ยเป็นอัมพาตเลยนะ ตอนนี้ก็เริ่มคลี่คลายแล้ว คุณพี่อาสาก็ ยังอยู่นะ เฮ้ยชุดพนักงานแบบนี้เหมือน ชุดพวกที่เป็นซับซัพพลายเออร์ที่โรงงานผมเลย น่าจะเป็นตัวแทนเหรอมั้งเมื่อกี้เนี่ยน่าจะมีหลายโรงงานนะเสื้อสีฟ้าเนี่ย เดี๋ยวไปแวะซื้อหมูปิ้งกันนะ รถตู้จะเข้าเข้าไหนเนี่ย เข้ามอเตอร์เวย์หรือเปล่าเดี๋ยวผมไปก่อนนะ โอเค โอ้โหไฟเลี้ยวฟอร์จูเนอร์ฮะ โอ้เป็นบุญตามากนะที่ผมได้เห็น โอ้สวยนะ ผมว่าสวยนะเออไม่ค่อยเห็นนะ นานๆทีนะจะได้เห็นไฟเลี้ยวฟอร์จูเนอร์ บรรยากาศความวุ่นวายที่นิคมอมตะนครชลบุรีเช้านี้ ผู้สาวทำไมไม่ไปเนี่ย ไปเลยผู้สาวไปเลย ทันไหมเนี่ย โอเค อ่าขากลับค่อยไวเนี่ยฮะ รถคันนี้เขาจะเลี้ยวนะน่าจะจอดให้พนักงานลงนะ ผมจะเข้าปั๊มเนี่ยโอ้ ไม่รู้ว่ามีโปรโมชั่นแถมอยู่หรือเปล่านะ หมูสี่ไม้ ข้าวเหนียวหนึ่ง หมูปิ้งหมูปิ้งจ๋า หมูปิ้งอยู่ไหมเฮ้ยหมูปิ้งขายอ่ะ โอ้ เดี๋ยวไปจัดหมูปิ้งกัน โอเคทุกคนได้มาแล้ว กล้องเราก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะ น้ำมันลงไปสองขีดแล้ว ขี่ได้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดห้า กิโล แอบตอนแรกวันนี้ผมว่าจะพาทุกคนเนี่ยมาขี่รถขี่รถเล่นนะ แต่เผอิญทำภารกิจนี้ก่อนนะ ก็เลยเดี๋ยวเอาคลิปนี้ไปดูก่อนแล้วกัน
Okay.
คลิปทดลองฮะ GoPro เอ้ย GoPro Insta X สี่ นะตัวล่าสุดเลย เดี๋ยวมาลองตัดต่อกันนะวันนี้ซ้อมก่อนซ้อม ซ้อมตัดต่อกัน ผมก็ยังไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่บรรยากาศเช้านี้โอ้โหบรรลัยฮะรถติดนะทุกคน โอ้โห นี่แหละชลบุรีเวลาฝนตกก็จะแบบนี้แหละ ต้องมีคนไปทำงานสายบ้างแล้ววันนี้ โอ้ Pcx อะ แต่ก็ไม่พลาดนะ Insta X สี่ ผมเนี่ยน่าจะจับภาพได้แล้วเมื่อกี้ ไม่ต้องแพลนกล้องนะ มันถ่ายหมดเลยฮะเนี่ยมุมนี้ สามร้อยหกสิบองศา ตอนแรกก็ผมว่าจะเอารถยนต์เนี่ยมาเปลี่ยนยางนะ <laughs> ต้องเปลี่ยนใจครับเพราะว่าเอากล้องนี้ก่อน รถยนต์ไม่ค่อยได้ใช้อะยางก็โอ้โหนานเลยนะเจ็ดแปดปีแล้ว ยางไม่ค่อยได้ใช้อะ ใช้ยังไม่คุ้มเลยอะ ภารกิจเปลี่ยนยางยกเลิกอะเอากล้องก่อนโอ้คิดดูอะ <laughs> เข้ามาในซอย บ้านของเราอะบรรยากาศก็จะเปลี่ยนไป บรรยากาศก็จะเปลี่ยนนะวันนี้มุมมองกล้องใหม่ โอ้เวลาพอๆกับผมเลิกเลิกงานเลย พอๆกับผมออกกะเลย ออกกะดึกนะ เนี่ยมาถึงบ้านก็ประมาณนี้แหละเวลานี้แหละแปดโมงกว่าๆแปดโมงจะเก้าโมงแล้วตอนนี้แปดโมงห้าสิบสองนาที น้องซ่าวันนี้ก็เละเทะฮะ อ่ะโอเคทุกคนบรรยากาศเช้านี้ก็ถ่ายยาวๆเลยนะไม่รู้คลิปยาวไปหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ายาวไปเดี๋ยวผมจะตัดออก คลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ